รองศาสตราจารย์ดรเสรีศุภราทิตย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสภาพภูมิอากาศเผยแพร่ข้อมูลผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะระบุสภาพอากาศหนาวเย็นหลังปีใหม่นี้ค่ะโดยอากาศหนาวจริงระหว่างวันที่ ห้าถึงเจ็ด มกราคมโดยจะหนาวสุดนะคะในวันที่ หก มกราคมนี้อุณหภูมิเนี่ยจะลดลงไปอีก สองถึงสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะเตรียมกันได้เลย สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะแน่ๆนะคะอากาศเย็นๆเลยทีเดียวส่วนภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนอุณหภูมิน่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง องศาเซลเซียสโดยความหนาวเย็นจะคงอยู่ไปจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบ มกราคมนะคะแล้วอากาศก็จะเริ่มอุ่นขึ้นส่วนหลายๆคนกังวลค่ะเรื่องของฝนจะมีต่อจากนี้หรือไม่ในส่วนของผู้เชี่ยวชาญบอกว่าฝนเนี่ยไม่น่ากังวลในช่วงนี้นะคะแม้ว่ามีโหราจารย์หลายสำนักฟันธงค่ะปีนี้เป็นปีดุน้ำจะท่วมหนักแต่ว่าการคาดการณ์ทางวิทยาศาสตร์บ่งชี้อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะต่ำกว่าปีที่แล้วแต่ยังคงเป็นปีที่มีอุณหภูมิสูงขึ้นค่ะโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง องศาเซลเซียสคือถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยอุณหภูมิสูง หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสนะคะ จากยุคก่อนประวัติปฏิวัติอุตสาหกรรมดังนั้นค่ะสภาวะโลกร้อนแล้วก็ climate change เองยังคงส่งผลกระทบแน่นอนกับโลกต่อไปประกอบกับเหตุการณ์สภาพอากาศรุนแรงสุดขั้วเช่นกรณีเรนบอมนะคะไม่สามารถคาดการณ์ได้ระยะยาวได้จึงควรตระหนักแล้วก็ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทค่ะที่สำคัญก็ต้องดูแลเรื่องของสภาพแวดล้อมนะคะ